ราคาตอนออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 2,440,000 บาทนะคะ เรียกได้ว่าราคาหายไปเยอะมาก แค่เพียง 800,000 กว่าบาทก็สามารถเป็นเจ้าของ Benz คันนี้ได้แล้วค่ะ ทางทีมงาน One2Car เขาได้เข้ามาตรวจเช็คเป็นการ inspection เรียบร้อยแล้วด้วยว่ารถเนี่ยเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุแล้วก็พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แนนในบัส by เก่งพระราม 9 อีกเช่นเคยนะคะ พบกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ มีรถยนต์หนึ่งคันเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วแนนเลือกเป็นรถสุดหรูที่ใครๆก็ต้องรู้จักแบรนด์นี้มาให้ชมกันค่ะ เป็น Mercedes Benz GLA 200 คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ที่เป็น SUV ขนาดเล็ก สไตล์สปอร์ต crossover จากค่าย Benz นั่นเองค่ะ ปี 2014 นะคะ โมเดลของเขาเป็นโมเดล 2014 แต่ว่าจดทะเบียนปี 2017 สีเทาคันนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมรายละเอียดนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ มองเห็นโลโก้ของแบรนด์อย่างชัดเจนนะคะ ดาว 3 แฉกตรงนี้ค่ะ ไฟคู่หน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Xenon มองเห็นได้อย่างชัดเจนคมชัดนะคะ ไฟหรี่เป็นแบบ LED ค่ะ บริเวณกันชนด้านหน้ามีตัดหมอกมาให้แล้ว 1 คู่ค่ะ แค่ดีไซน์ของเขานะคะ ก็ดูสวยงามน่ามองมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันต่อในห้องเครื่องเลยนะคะ ในด้านขุมพลังของ GLA 200 นะคะ คันนี้เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 cc 4 สูบเทอร์โบ บอกเลยค่ะว่าอัตราการเร่งดีมาก ให้กำลังสูงสุดที่ 156 แรงม้า อัตราการเร่งนะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเพียง 8.8 วินาทีเท่านั้นค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองของพลังงานเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรค่ะ สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ คันนี้นั้นรับประกันเลยค่ะ ตัวรถเนี่ยไม่มีประวัติอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานแก้มซ้าย แก้มขวา ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆทุกจุดเลย ไม่มีขยับเลยค่ะหัวน็อตนะคะ เราดูกันเสร็จแล้วในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวไปชมดีไซน์ด้านข้างและด้านหลังกันต่อค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ สวยงามสไตล์สปอร์ต crossover เลยค่ะ ตัวล้อนะคะคันนี้เขาเป็นล้อแม็กแท้ของเขาเลยจาก Mercedes Benz ขอบ 18 นิ้วนะคะ หน้ายางขนาดใหญ่เกาะถนนได้อย่างดีเลยค่ะ ด้านข้างนะคะเขาก็จะมีชุดแต่งเป็นสเกิร์ตสีดำเช่นเดียวกันค่ะ กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้างนะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านบนนะคะจะตกแต่งเป็นราง roof rail สีเงินตัดกับตัวรถ และนี่ก็เป็นดีไซน์ในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังต่อค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายนะคะ สวยงามรับกันดีค่ะ ทั้งร รอบๆคันเลย ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนในเวลากลางคืน ตกแต่งด้วยแถบโครเมียม อย่างบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า GLA 200 เป็นแบบโครเมียม ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ Mercedes Benz ค่ะ ด้านล่างนะคะ ท่อไอเสียตัวนี้เป็นท่อ ID คู่นะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะทำให้ตัวรถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวถังเรารับประกันเลยค่ะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง เดี๋ยวเราลองดูกันในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ที่เก็บสัมภาระถือว่ากว้างขวางค่ะ สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ถุงกอล์ฟหรือว่าสิ่งของต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คันนี้อย่างที่บอกด้านท้ายเดิมๆทุกจุดเลยรับประกันรถไม่เคยมีอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอน ในส่วนของเบาะด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถปรับพับราบแบบ 40-60 เพิ่มเติมได้อีก ในส่วนของอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ พวกแม่แรงนะคะ ก็ยังอยู่ครบถ้วนด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นดีไซน์ภายนอกทั้งหมดของ GLA 200 คันนี้ แค่ภายนอกก็น่าสนใจขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชันการใช้งานภายในกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ลองมานั่งภายในของ GLA 200 คันนี้แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดีไซน์ของเขาอย่างที่บอกก็จะเน้นทั้งเรื่องของความเรียบหรูแล้วก็ความสปอร์ตในตัวด้วย พื้นที่ภายในห้องโดยสารนะคะ ถือว่ามีพื้นที่พอสมควรเลย ในส่วนของ legroom headroom ต่างๆ นั่งสบายแน่นอนค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะสปอร์ต ซึ่งจะผสมผสานระหว่างหนังแล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์เข้าด้วยกันนะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ Memory Package เป็นระบบจดจำตำแหน่งของผู้นั่งและผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ ซึ่ง Memory Package ตรงนี้เขามีให้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะคะ และคันนี้เขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด เกียร์เนี่ยจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยแบบนี้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าเกียร์มือนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรถยนต์ยี่ห้อนี้ทุกคันนะคะ มี Paddle Shift ให้ด้วยด้านหลังพวงมาลัย เป็นระบบปรับเปลี่ยนเกียร์ขณะที่เรากำลังวิ่งนั่นเองค่ะ และก็ยังมี Cruise Control หรือว่าระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลด้วย ก็คือจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นการคันนี้หน้าปัดมาตรวัดเรือนไมล์นะคะ จะเน้นเป็นที่แสงสีขาวดูง่ายๆ สบายตา มองค่าต่างๆ ได้จากจอ MID ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ ถัดมาจะมีหน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อเพิ่มเติมได้ในส่วนของ USB นั่นเองค่ะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับระบบความบันเทิงต่างๆ แผงตรงกลางตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแผงควบคุมในส่วนของหน้าจอตรงนี้ด้วย ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้จากปุ่มควบคุมตรงนี้นะคะ ในระบบแอร์จะเป็นแบบมือปรับหมุนใช้งานง่าย ๆ ไม่ซับซ้อนค่ะ ช่องแอร์ค่ะ สามารถหมุนได้แบบ 360 องศาเลยค่ะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ ในด้านของระบบความปลอดภัยนะคะ คันนี้มีถุงลมนิรภัย SRS รอบคันทั้งหมดเนี่ย 9 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ มีระบบควบคุมการทรงตัว มีระบบช่วยทรงตัว มีระบบเบรกนะคะที่ช่วยเวลากันลื่นไถลอีกด้วยนะคะ book service คู่มือการใช้งานต่างๆของรถยนต์ก็ยังอยู่ครบถ้วนอีกด้วยค่ะรถทุกคันของเก่งพระราม 9 เรารับประกันนะคะว่าเป็นรถสวยคัดคุณภาพได้มาตรฐานแน่นอนลูกค้าสามารถขอสำเนารถเพื่อไปตรวจเช็คประวัติก่อนได้หรือจะจ้างช่างมาเช็คประวัติที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 เลยก็ได้นะคะซึ่งคันนี้นะคะทางทีมงาน One2Car ซึ่งเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งในการขายรถของประเทศไทยเนี่ยเขาได้เข้ามาตรวจเช็คเป็นการ inspection เรียบร้อยแล้วด้วยว่ารถเนี่ยเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุแล้วก็พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะและนี่ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันออปชันการใช้งานด้านหน้าเดี๋ยวเราจะลองไปนั่งในส่วนที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึงเพื่อดูพื้นที่ในห้องโดยสารแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆค่ะตอนนี้นะคะนั้นก็ลองนั่งภายในนะคะด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะเรียกได้ว่าพื้นที่ในการใช้งาน headroom legroom ต่างๆเพียงพอต่อการใช้งานทั้งหมดนะคะนั่งสบายมากๆตรงกลางตรงนี้ก็จะมีพนักพิงแขนพร้อมกับที่วางแก้วให้2จุดแบบนี้นะคะสามารถปรับพับเก็บได้และอย่างที่นันบอกในตอนแรกนะคะว่าเบาะตรงนี้เราปรับพับลงมาได้อีกแบบ 40-60 เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมีจุดล็อกคาร์ซีทสำหรับบ้านไหนที่มีน้องๆหนูๆมีเด็กเล็กนะคะตรงนี้เขาก็จะเป็นช่อง power outlet ให้1ช่องสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีที่วางโทรศัพท์มือถือให้เราด้วยตรงนี้ค่ะเรียกได้ว่าฟังก์ชันแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยครบจบเลยค่ะตามแบบฉบับที่ Mercedes Benz เขามีให้กับลูกค้าเลยอยากทราบราคาแล้วก็เรทผ่อนของคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวแนนพาไปฟังกันเลยค่ะสำหรับราคาของ Mercedes Benz GLA 200 Urban ปี 2017 คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเรทผ่อนเบาๆเริ่มต้นเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะคะบอกกันเลยค่ะว่าคันนี้เนี่ยราคาตอนออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 2,440,000 บาทนะคะเรียกได้ว่าราคาหายไปเยอะมากแค่เพียง 800,000 กว่าบาทก็สามารถเป็นเจ้าของ Benz คันนี้ได้แล้วค่ะการรับประกันนะคะเราก็มี warranty หลังการขายให้1ปีอีกเช่นเคยและก็ยังแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน1ปี24ชั่วโมงทั่วประเทศไทยค่ะโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดกลับมาอีกแล้วสำหรับเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.69% เท่านั้นนะคะถ้าสนใจคันนี้แล้วอย่าช้าค่ะรีบติดต่อทางช่องทางการติดต่อทั้งหมดมาได้เลยนะคะด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของแนนและรายการแนนในตาสบายเก่งพระราม 9 แล้วเจอกันได้ใหม่ใน EP หน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ